ย
อะไรนะ
อ้าว
ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
อื้อหือ
ตอนนี้ก็อยู่ที่เดิมเลยสวนสัตว์นะครับ เดี๋ยวพาไปดู ทุกคนว่าในนี้คืออะไร ทุกคนว่าเขาวงกตใช่ไหมมันมีอะไรพุ่งหญ้าเต็มไปหมดเลย ก็ตีเดินไว้สิ นี่นะครับพาเข้ามาแล้ว จริงๆในนี้ก็คือบ้านนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอะไร มีไข่ด้วยนะครับ ไข่
แน่แน่แน่
แล้วก็มี ทุกคนมองเป็นตัวเล็กเลยไหมครับ